คุณผู้ชมไอ้โอ้ยนี่ครับปลาไหลครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้จับแบบมือเปล่าเลยครับคุณผู้ชม โอ้ขุดออกมาจังสี่เลยนี่นะ
แม่น
โอ้ อึด
ขุดเอาเท่านี้แหละ
โอ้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 ได้มาแล้ว โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ โอ้ โอ้ย ครั้งแรกก็ที่ผมเห็นขุดปลาไหลวันนี้ครับโอ้ยมันหมานะคุณผู้ชม โอ้ ใช่ให้เบิ่งแน่ได้จากตัวแล้ว
สองตัว
สองตัว อู้เดี๋ยวปลาคอพร้อมอู้ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ วันนี้มาเจอพี่เขาขุดปลาไหลครับคุณผู้ชม นี่ บอกว่าเห็นรูมันครับตรงไหนครับพี่ นี่ครับบอกว่าเป็นรูปลาไหลครับ เดี๋ยวมาดูกันครับคุณผู้ชม ขุดไปเรื่อยๆครับ ขุดไม้ก็จะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม ผมยังไม่เคยเห็นการขุดปลาไหลแบบนี้ เป็นครั้งแรกเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ก็เล่นบักเอาบักจกขุดโชะโชะโชะลงไปเลยครับ อ๋อตรงที่น้ำไหลครับพี่เขาบอกว่า ตรงที่น้ำไหลครับ เห็นแล้วบอกหางมันบ่นะ
ไม่
บ่ ลุ่นเท่านี้ เอามันกับบ่หม่นไปต่อบ่
พูดแล้วทุบ
โอ้อันนั้นห้อยเขาขุดปลาไหลบ่นั่นก็ได้
เออ
โอ้
ห้อยควายนี่ละพุด
อืม นี่ครับก็จะเป็นน้ำแบบนี่ครับเป็นป่าบัวนี่ผมมาใส่เบ็ดครับคุณผู้ชม แต่ไม่โดนสักตัวครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆดีกว่าครับ ผมอยากเห็นครับเห็นตัวมันบอกเลยนะพี่ อยากเห็น <laughs> นี่ครับ ชื่ออย่างไร
เดี๋ยว
ไอ้เขียวครับบ้านโกธาครับพี่เขียวบ้านโกธาครับ นี่ครับขุดลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ใส่ไอ้หูมันผมเบิ่งกันนะ นี่ครับตรงที่เป็นน้ำไหลครับนี่ครับคุณผู้ชมตรงที่เป็นน้ำไหลพี่เขาบอกว่าเป็นรูปลาไหลครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยเอานี่เอาให้ก่อน อ๋ออันนี้คือพี่เขาขุดมาก่อนตรงนี้ได้แล้วบ่ นี่ขุดมองนี่
มองได้มองบ่ได้คือกันแหละ กับหาป่า
อ๋อคือกันกับหาปลาแล้วโอ้ยโอ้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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่น
โอ้
ก็เป็นเรื่องบัดนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอยู่จังสิเลยบ่นี่ โอ้ย นี่นี่ครับคุณผู้ชมไอ้โอ้ยนี่ครับปลาไหลครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้จับแบบมือเปล่าเลยครับคุณผู้ชม โอ้ขุดออกมาจังสี่เลยนี่นะ
แม่น
โอ้ อึด
ขุดเอาเท่านี้แหละ
โอ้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 ได้มาแล้ว โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ โอ้ โอ้ย ครั้งแรกก็ที่ผมเห็นขุดปลาไหลวันนี้ครับโอ้ยมันหมานะคุณผู้ชม โอ้ ใช่ให้เพิ่งแน่ได้จากตัวแล้ว
สองตัว
สองตัว อู้เดี๋ยวปลาคอพร้อมอู้ แน่นอน อู้ มัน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 ครับ พี่เขียวครับจากบ้านโกธาครับ เบิร์ดบ่ มันอาจจะมีหลายตัวก็ได้ครับตอนนี้เกาะติดเลยครับ ติดข้างพี่เขียวเลยครับ โอ้ เอามันมีหูขึ้นไปเทิงๆน้ำเด่น
ไปเรื่อยเนี่ย
บ่
จะสุดคู่หมดเลย มันบ่เอียนก็งู
บา <laughs>
มีสองอย่าง
ขึ้นไปด้านอ๋อถึงว่าครับน้ำมันมีน้ำขึ้นไปซอดด้านบนครับ นี่ครับมันมีน้ำเพราะว่าน้ำอยู่ต่ำนะครับ อันนี้พ่อแม่นบ่คือติงติงอยู่นี่ไอ้ เจ้าจับหันคือติงนี่
ตัวหูมันอยู่นี่
บ่
สุด
นี่เด้นี่เด้อันนี้บ่แม่นบ่ นี่คือติงติงอยู่
บ่บ่น้ำ
บ่แม่น
น้ำซื่อๆ
โอ้ โอ้ อุ้ยมันหมานะคุณผู้ชม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินตามพี่เขาไปอีกสักหน่อยครับคุณผู้ชม อยากเห็นรูปอะไรตอนยังไม่ได้ขุดครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แสดงว่าตรงแถวๆนี้พี่เขียวเป็นคนมาขุดครับเนี่ยครับ มีร่องรอยการขุดอยู่ครับแต่ว่านานแล้ว วิธีการพี่เขาก็จะเหยียบเหยียบไปครับ พออีกแล้วยัง ให้ผมเบิ้งน้ำเนี่ยไอ้ บ่แม่น โอ้ ไอ้คอยถือให้คู่นะไปย่างไปเลย
เพลงเด้อ
เจ้าจังถนัด โอ้ โอ้ เห็นปุ๊บนี่คือได้ปั๊บเลยครับคุณผู้ชม โอ้ยโหดอีหลีวะไอ้เขียวนี่ เดินตามก้นเลยครับขอให้เจออีกหน่อย ยังคือปุ่มปุ่มบัมบัมอยู่ในบ้าน เหยียบตรงนี้ก็จะเห็นข้างบนใช่ไหมครับพี่ เห็นแล้วบ่
จักหูยัง
ใส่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 ให้ชี้ให้เบิ่งนะ ไหนไหนครับ ใส่ครับพี่ อ๋อนี่ครับ ถ้าถ้าเหยียบตรงนี้แล้วน้ำขึ้นแบบนี้ก็ ฝนก็จะขุดต่อเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเกาะติดพี่เขียวเลยแล้วกันครับ เบ็ดเบิดไม่สนใจแล้วครับตอนนี้ <laughs> มันไม่โดนครับ เบ็ดไม่โดนครับ เดี๋ยวดูจะมีอีกสักรูไหม อยากเห็นรูปลาไหล มันเป็นยังไงครับ โอ้ นี่ครับบรรยากาศหมายฝั่งโน้นเป็นพ่ออุ้ยครับ พ่ออุ้ยเก็บเบ็ดมาแล้วครับ มาถือจักโตครับพ่ออุ้ยกันเลย <laughs> โอ้ ว่าเหยื่อเขียดกระถือแต่งู เอาเหยื่อแมงจีซ้อนมาใส่กับบ่ถึก เอาจิ้งหรีดมาใส่กับบ่ถึกคือกัน โอ้ มานมานของเขาอยู่ครับ พออีกนะท้อน นี่ครับ ผมก็จะเดินเลาะมากับพี่เขานะครับ พออีกแล้วปะ ให้เบิ่งก่อนนะ แม่นอยู่ปะ บ่แม่น โอ้ แน่นอนครับนี่ครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านๆของเราครับ เนี่ยก็จะหาอยู่หากินกันแบบนี้ครับตอนเช้าๆครับเพราะว่าตอนเที่ยงตอนสายมาไม่ได้ครับมันร้อนนะคุณผู้ชม อากาศร้อนมากครับย่ามเดือนหาเนี่ย โอ้ ความชำนาญล้วนๆครับ ประสบการณ์ล้วนๆครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ บ่ถือพ่อต้นยังมาเบ็ดนะ โอ้ บ่บ่บ่ นะครับ ฝั่งโน้นเป็นผู้อุ้ยครับกำลังเก็บเบ็ดอยู่ครับ เขาคือบ่เอางัวมาเลี้ยง
ใกล้เนาะไม่เป็นไรครับผม
อืม
มันเลี้ยงก็ แถบบ้านลูกเองครับถึงตัวเขาเจ้า
บ่
แถบบ้านเขาพามาพี่โอ้ไปพอดอกบางอย่างมั้ง
อ๋อมันไกลโพดมันบ่ มันไกลครับพี่เขาบอกมันไกลคุณผู้ชม นี่ครับบอกว่าเจอแล้วครับแต่ว่าเป็นรูเล็กครับ
คนคนมือ
นี่ครับ ตัวเล็กครับตัวเล็ก พี่ก็บอกว่าตัวเล็กครับ นี่ น่าจะเจออะไรสักอย่างครับแบบนี้ งมปลาบ่นี่
อืม ข้างแข็งขุดคน
อ๋อเขารู้ฮอดกระทั่งว่าปลาเข้าตรงไหนครับคุณผู้ชม โอ้ เสียนแท้ เสียนจริงๆครับ ใช่ไหมครับ แถวๆนี้มันน่าจะมีอยู่นะ หญ้าเขียวๆแบบนี้ ไม่ใช่ครับ อึด แต่ตรงนี้มันก็น่าจะมีหนูมันใส่กับดักหนูน่าจะโดนอยู่ครับ อึด บ่ ได้ยี่บ่
แต่มันคนอาจจะได้อยู่
ก้นหนูนี่บ่ นี่ครับ งมปลาไปเรื่อยหาไปเรื่อยแบบนี้ครับ อันดานๆเนี่ยบ่แม่นมันบ่ นี่เป็นดานๆขาวๆสิ นี่ครับ ตรงไหนที่ปลาเป็นตะอยู่พี่แกก็จะงมปลาไปด้วยครับ เห็นแล้วปะ
อาจสิแม่น
แมนแมนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับดูกันครับ เห็นบ้างไหมครับ โอ้ยน้ำคุ้นๆสีแมนแม่นบ่ โอ้ยผมเห็นอยู่ฟังมันนั่นมองกอใหม่เนี่ย เป็นคุ้นๆแบบนี้แหละ เห็นปะ นี่ครับบอกว่าเจอแล้วครับ มันบ่อหูขึ้นมาใหม่ครับ ประสบการณ์ล้วนๆครับคุณผู้ชม นี่ถ้าน้ำไหลออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แมนปะ แมนโอ้ยแมนกับขุดกันแล้วครับ เฮ้ย อืมพี่แกบอกว่าตัวไม่ใหญ่ครับพี่เขียวบอกว่ามันตัวไม่ใหญ่ครับ วิธีการขุดผมสังเกตแล้วพี่เขาจะปั้นน้ำไว้ด้วยนะครับ หมายความว่าไม่ให้น้ำเข้าไปข้างในจะได้จับง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับอึ๊บ นี่ครับ นี่ครับพี่แกบอกว่าถ้ามีน้ำไหลแบบนี้ใช่นะครับ บอกมีทางออกครับ ฮะ ขึ้นป่า <laughs> โอ้ นี่ครับคุณผู้ชม ขุดไปปุ๊บปะปุ๊บปะนะครับ ถ้ามีน้ำไหลออกมาอย่างนี้ก็แสดงว่าใช่ครับพี่เขาบอกว่าใช่ครับพี่เขียวบอกว่าใช่ ผมก็น่าจะเป็นตัวเครื่องพี่เขาเนี่ยนะครับ <laughs> มันคือขึ้นทั้งเทิงอย่างไร
ไปเรื่อยเลย
ไปเรื่อยอ๋อ
ขึ้นจนหอด
โอ้โห
สุดผู้เดียวก็จะพอโต
วะมาลุยโอ้ บางทีแค่พี่แค่บอกว่าสุดจนสุดจนสุดปริมาณน้ำจนมันไปไม่ได้ครับ มันก็อยู่ครับมันจะเป็นผงอยู่ได้เนาะ เหมือนตัวเมื่อกี้ที่เราได้ครับ ตัวที่สอง ครับวิถีหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านๆของเราครับ หาอยู่หากินตอนเช้าอย่างนี้ครับ มาสายกับอะไรครับมันห้อนครับ มันห้อนแห้งครับ บ่มันบิดลงทางพุ่นบ่เลย
ข้ามใหม่ คนงัด
ฮะ
ข้ามใหม่บ่กด
โอ้ข้าใหม่บ่กล
บ่แล้วบักจกบ่เขา
โอ้ย มันค่าใหม่ครับเพิ่นว่า ค่าไม้ครับ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับ สิได้ตื่มอีกบ่ครับ โอ้มีหอยหนูอยู่นี่ หอยหนูมาขุดเยอะอยู่ครับแถวนี้
นี่หนูน่ะอยู่ตรงทางน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ก็สั่นตัวเรื่องของเรื่อง
อ๋อ ใจมองได้นี่บ่
อืม
อ๋อนี่ครับ อ๋อ
อืม
ใช้แกงสักสุ่มบ่
ซักคนนี้
แม่นครับ
ซักซุ่มนี่มันก็ใส่ที่มือกันนะ
โอ้ ได้คักกว่าควางแหยังวะ
ผู้เขาซักแม่นๆนี่ ลอยไปใส่ไป
มันไปทางขวาบ่
มันสิป่วยไงยังไม่ถึงหูหนูเฮ้
โอ้ที่ คุ้นๆนั่นคือขาวๆนั่นคือขวยเพิ่นมันบ่
แม่น
อ๋อ
แนวนี้มันบ่ต้องลงทุนดอกเมื่อย
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆครับ อ๋อเนี่ยครับมีทีมมางมหอยด้วยครับ พอปะ เขาใส่เบ็ดเขาใส่เนี่ยเดี๋ยวมันคือใส่ลงน้ำหูมันจังซี่นี่บ่
เออเขาก็เบิ่งแป้วกัน มันก็มีแป้วคือกัน อืมมีเครื่องมัน
อ๋อ
เขาเห็นเขาก็ย้อนเบ็ดลงไปมันก็บ่โดนเขาใส่เนื้อหมูใส่
อ๋อใส่เบ็ดก็จะไม่นานเหมือนกันครับคุณผู้ชม
มันก็บ่โดนเขาก็กล
ก็หา
บ่ได้มือออกแห้ง
แต่ว่าได้ตัวเลย
อืม มันได้คือได้
เห็นคือเห็นไม่เห็นคือหาย
อืม
ขึ้นสูงสูงลงช้าๆตามเวลาหลายๆ
อืม แล้วแต่โอกาสมันดอก บางทีกดลงไปสามเทื่อได้ก็มี
ว้าย อยู่ตื่นไปไหนก็มีบ่
อืม แล้วแต่โอกาสไปได้ปะ
แมนมาหู้นั่นนะ ฮะ นี่ นี่ไหมหู้ หู้นี่ไหม โอ้อันนี้ปลาไหลน้อยครับ ผมบอกว่าปลาไหลน้อยใช่อยู่ครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่แบบนี้เป็นรูปลาไหลครับนี่ครับ นี่ครับ แต่พี่เขาบอกว่าเป็นปลาไหลน้อยครับ อ๋อ เอาหลุดแน่ว่าได้ว่าปลาไหลน้อยก็ได้ อย่าเขียนเนาะ ครับ โอ้ผ้ากล่องหล่มซะเนาะ นี่ครับ ไปแบบ สดๆเลยครับ หากันแบบสดๆเลยครับ โอ้ พี่เขียวว่ายังเหลืออีกหลายรูอยู่ครับคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ผมไปไม่ไหวแล้วครับ เดินเดินรอบหนองมาจากนู้นนะคุณผู้ชม โอ้ มันหมานครับ หาปลาไหล เดี๋ยวผมจะลองหาเอาเบ็ดมาหย่อนครับพี่เขียวบอกว่าเอาเบ็ดมาหย่อนดูครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดมาหย่อนดูครับว่ามันจะได้ตัวมีแต้มไหมอ่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับคุณผู้ชมครับสุขโขสุขขังมีสตังค์ใช้กันหลายๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะมาหย่อนเบ็ดปลาไหลดูครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม